ป้าพี่น้องครับมือนี้นะครับพามาเอิกมา เบิงวิทยาลัยครับมหาวิทยาลัยสวัสดีครับมาเอิก
สวัสดีครับสบายดีเด้อเนาะ เอฟ ซี บ่าวนุเนาะ
ครับผมเบิกเงียบเหงาบ่เอิกโศกเศร้าหลายพี่น้องพามาเบิงเนาะความอลังการของประเทศไทยนะครับนี่คือมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับพี่น้องเห็นบ่ รังสิต University นะครับ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่พี่น้อง โอ้โหนะครับเนาะนี่ลานนอกนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไป ชมบรรยากาศนะครับทางด้านในนะครับทุกคนเนาะตอนนี้อยู่ข้างหน้านะครับ เบิ่งข้างหน้าพี่น้อง นี่ครับทุ่งไทยประเจิมมาเบิ่งเอาเอิกมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งข้างนี้ นี่นะครับพี่น้องประเทศไทยนะครับทุ่งไทยประเจอครับ ว้าวมหาวิทยาลัยเนาะ ผมก็บ่เคยในเบิ่งครับพี่น้องในช่วงด้านในจักเทื่อครับ เดี๋ยวเราจะพากันนะครับไปดูด้านในนะครับทุกคน ไปครับเบิร์กไปเดินทางพาพี่น้องไปชมนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
เข้าไปด้านในนะครับทุกคน สะดุดตาก็คือตึกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ด้านในพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาไป ไปครับ เบิ้งครับพี่น้องครับผมป้าพี่น้องเอ๋ยมาหอดมาถึง มมหาวิทยาลัยรังสิตเนาะคือใหญ่นะครับผม ป้าพี่น้องบ่เคยเห็นนะครับเนาะแบบมาดูอยู่หลายปีหรือว่าอยู่หลายหลายเดือนแต่ว่าบ่ได้เคยมาพี่น้องมาเห็นครั้งแรกแบบ คือเวอร์วังครับเนาะคือเวอร์วังอลังการทุกคน นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง บอกเลยว่ามมรังสิตนี่แบบ บ่ฮู้ว่าค่าเทอมแพงซะใดนะแต่ว่าก็คือคนด้วยเด้บ่เอิกที่
สามารถเรียนได้อยู่นี่บ่
แม่นที่สามารถที่อะไรนะครับพี่น้องเนาะ
โอ้บ่ก็คือแบบ
นะครับ ความเบอร์ว่างอลังการนะครับมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บ่ฮู้บ่รู้บ่ฮู้ว่าเป็นเป็นหยังนะ เพิ่นสร้างอลังการนะครับทุกคน นี่เนาะมาเบิ่งแบบ บริเวณรอบๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปเข้าเบื้องด้านในพี่น้อง อันนี้เนาะนี่คือ ยินดีต้อนรับ นะครับ สู่มหาวิทยาลัยรังสิต รับสมัครนักศึกษาใหม่ว้าพี่น้อง เมาโนสิมาเฮียนก่อน <laughs> แต่บอกเลยว่าค่าเทอมนี่โอ้โหเนาะ
แพงอยู่
ขายงัวมาขายหน้ามาใส่กับโบเบิร์ตกับโบพ่อนะครับพี่น้องเพราะว่า เป็นโรงเรียนที่แบบมีเกรดนักศึกษาที่จบจากนี้ไปนะคือเป็นลาล่าหลายคนเด้บอกเลย
อ๋อ
มามามาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง อ่าพี่น้อง
ใหญ่อลังการ
อลังการจริงๆครับผม
อุ้ยเตะสะดุด
สุดยอด อันนี้บ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้าง เพื่อหยังเนาะอันนี้เนาะหรือว่าจังได
มองใบฟ้าบ่
แบบเพิ่นจะมีปล่อยน้ำพุบ่จัก หรือว่าจะมีการแบบไหว้พระบ่หรือจังไดก็บ่ฮู้เนาะโอ้ทุกคน ป๊าดโต เห็นแบบนี้แล้ว เราต้องดูข้างใน ต้องดูด้านในทุกคน โอ้คักเลยดีพี่น้องเนาะโครงการนี่ หรือว่า นี่นะ อลังการดีดีทุกคนเพิ่นสร้างจังไดเนาะ
แม่น
แบบว่าแค่วิทยาลัยเด้มหาวิทยาลัยนี่ครับทุกคนบ่แปลกเด้อว่าเป็นหยังคนไทยเขาคือ เรียนเก่งแล้วก็ฉลาด ญ้อนว่าเพิ่นศึกษาเรื่องการร่ำเรียน นะครับมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง พี่ฟังนี่
ดีไซน์เท่อีหลีเนาะ
ดีไซน์นะครับทุกคนเนาะการดีไซน์นี่ มาเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่แบบ
แบบน้อยๆเนาะ
เหมือนต้นเทียนนะครับเหมือนต้นเทียนเห็นบ่ มาเบิ่งไกลๆเลย คือเหมือนเฮาสานเนาะเฮาเอาอันนั้นนะไม้ไผ่บ่สาน สานฝาสานหยังหั้นนะ
โอ้คล้ายๆแบบเป็นนิ้วเป็นนิ้วเนาะ
แม่นแต่มาเบิ่งแบบไกลๆเลยว่าเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดทุกคนเลย อันนี้เนาะครับพี่น้อง จะมีแม่บ้านรักษาเด้บ่เอิก มีคนนี่ คนเช็ดคนถูเด้
โอ้
อันนี้เนี่ยเราบ่ควรจับบ่ควรไปบายไปจับเด้เพราะว่า มันสีดำของเพิ่นนะ เพราะว่าเพิ่นมีแม่บ้านรักษาเห็นบ่ นี่ทุกคนป๊าดพี่น้อง อ้าพี่คนเอ้ยพุ่น สุดยอด พี่น้องเอ้ยบ่แปลกเนาะว่า ทำไมคนไทยถึงเรียนเก่งกันนะครับเพราะว่าพื้นฐานการศึกษานี่แบบ
ทันสมัยอีหลีเนาะ
ครบเครื่องแม่งครบเครื่องทันสมัย ดูครับสะอาดสะอ้านนะครับพี่น้อง มีการตกแต่ง เป็นบุญดีครับที่ได้มาเนาะ เป็นบุญดีที่ได้มาแต่บ่โมโหว่าเป็นหยังนะครับพี่น้องเนาะฝากพี่น้องคอมเมนต์ให้แหน่ ว่าที่นี่คือเป็นจุด เป็นจุดอะไรนะครับเป็นเป็นศูนย์อาหารบ่หรือจะไรหรือว่าอาคารเรียนบ่ เนี่ยมีอาหารนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าข้างบนเขามีอะไร มื้อนี้วันหยังบ่เออคือมาเงียบจังหน่อย
วันวัน
ว่าเพิ่นเลิกเรียนเออเพิ่นเลิกเรียนแล้วตอนนี้ห้าโมงสี่ห้าโมงแล้วเด้
โอเค
สี่ห้าโมงแล้ว
วันพฤหัสติมันพฤหัสบดีแม่นบ่
เพิ่นเลิกเรียนแล้วเขามาส่งประมาณสี่ห้าโมงนะครับ นี่เนาะอาคารเรียนพี่น้อง โอ้โหเวอร์วังเวอร์วังครับเวอร์วังอลังการทุกคน ไปบ่เอิกไปพังนั่นอีก เดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่นย่างรอจังหน่อยเนาะ
ธงชาติเพิ่นคือใหญ่แต่ว่าบ่เนาะ
นี่ครับ นี่มนุษย์ธรรมที่ว่าโมเมนต์ประเทศไทยเนาะนี่ครับดูเอานะคุณมนุษย์ธรรมคุณลุงนะดูเอาดูเอาเนี่ยประเทศไทยเห็นป่ะ แค่วิทยาลัยเพิ่นยังสั่งซ้ำนี่เบิ่ง เบิ่งเบิ่งให้เต็มสองตาเจ้า
ธงเพิ่นก็แบบใหญ่อีหลีเนาะธงไทยเนาะ
แมนแมน โอ้มองโนบ่คิดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพากันขี่รถจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นไปกราบเป็นหยังบ่เนาะได้บ่ นี่นะมีทางขึ้น
บ่บ่บ่ควรขึ้นบ่ควรขึ้นไป
บ่ควรขึ้นไปบ่
แม่น เพราะว่าไม่เราไม่รู้จักสถานที่เราขึ้นมั่วซั่วไม่ได้ เราต้องให้เกียรติสถานที่เขาไปขึ้นมั่วซั่วเดี๋ยว เจ้าของวิทยาลัยเขาจะว่าเอา เราไม่รู้ว่าเขาทำอันนี้อันนี้มันเป็นอะไรของเขานะ เราต้องศึกษาก่อนน้องมาอยู่เมืองไทย จะขึ้นมั่วซั่วบ้านเราไม่ได้นะ ครับทุกคนเลยโอ้อาคารเรียน
หลายชั้นนี้เนาะ
หลายอย่างครับ
โรงเรียน
นี่ออกมาทางเก่าออกมาทางเก่าทุกคน
มีสระน้ำมีอันนี้
นี่เห็นป่ะ ความปลอดภัยเห็นป่ะจะมีรปภยาม มีคนเฝ้าเด้
ไม่ได้ถ้ามีคนทะเลาะวิวาทอิหยังเข้ามาในเนาะ
แมน เวลาคนจะเข้าจะออกเนี่ยแบบ ต้องแบบ กดเช็คนะทุกคนต้องแบบว่า ก็คือ ต้องตรวจวงตรวจบัตรเนาะเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ
อ๋อกล่องใหญ่ดีพี่น้องเลย โอ้มีการออกวิ่งออกกำลังกายทุกคน
ไปเบิ่งเขาวิ่งออกกำลังกายบ่
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งข้างนั้นว่า โอ้โหอันนี้คืออะไรครับ
อาคาร
ตึกอาคารอาทิตย์อุไรอุไรรัตน์ เนี่ยเขาสมัครนักศึกษาใหม่เรามาเรียนไหม
อยากมาอยู่
พี่น้องมโนอยากเรียนต่อปริญญา ปริญญาโทที่ไทยได้ไหม <laughs> เพราะว่าจบจบตรีที่ลาวเนาะมาต่อตี
อันนี้รูปรูปสิงห์บ่
มาต่อได้ไหมครับทุกคนค่าเทอมกี่บาท
สิงห์สิงห์ทองบ่
<laughs> แต่ว่าค่าเทอมนี่หลักแสนนะครับบอกเลย แต่ว่าถามว่าบ่าวนุไม่เรียนเรียนได้บ่เรียนได้แต่ว่าต้องเรียนเรียน เรียนเอ่อเริ่มต้นใหม่ปีหนึ่งเนาะ ก็คือจบอยู่ลาวมเจ็ดแต่ว่ามาเริ่มใหม่เป็นปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าบ่าวนุเรียนได้แต่ต้องมีเงิน มีเงินหลายแสน นะครับ อ่าทุกคนเห็นป่ะ ตึกอาคารอาทิตย์อุไรรัตน์
โรงเรียนเพิ่นมีอันไหนแล้วบ่นุ
ศูนย์อาหารนะครับ
มีตู้กดเงินนี่เด้
ผมมีมีอยู่แล้ว เอ ที เอ็มเนาะ
แม่นเนาะ เอ ที เอ็ม
แมน ไทยเดินบายเลย
สิงห์ทอง
ไทยเดินบายเดินมันจะกว้าง นี่ครับทุกคน ป้าทุกคนพี่มาเบิ่งเขาออกกำลังกายทุกคน ป้าพี่น้อง อย่ามาบ้านนอกเลยครับ ยี่อะไรไงอีดีพี่น้องโมโนเคยเฮียนอยู่วังล่าวบ่ใหญ่ปานนี้ โหนะครับเบอร์วังจริงๆ เนี่ยมี บ่ อาคารจอดรถโอ้กว้างใหญ่ดีครับ เนาะ
แม่น
เบิ่งมาเออคุณ ทำมาสวนสนุกด้วยครับนี่ นี่
กวางมันถีบเลยเนาะ
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรพี่น้อง โอ้ที่ชาร์จแบตรถบ่เอิกเห็นบ่
อ๋อเติมลมก็ได้บ่นี่
เนี่ย บ่ชาร์จแบตรถเด้
รถไฟฟ้าบ่
แม่นรถไฟฟ้าชาร์จแบต เบิ่งความพร้อมความสะดวกสบายบ้านเพิ่นนะ คิดเอา
มีหม้องชาร์จแบตอีกเนาะ
มีบ่ชาร์จแบตรถฟรีเด้นี่หรือว่าเติมเงินบ่ อ๋อสแกนจ่ายนี่ น่าจะมีแบบ บ่เคยเติมพี่น้องบ่จักบ่จักว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด อันนี้มีมีมีแบบเพิ่นออกกำลังกายทุกคนเห็นบ่เอาเบิ่งฟังนี่ฟังนี่
อ๋อ
เนี่ยจะมีนักศึกษาเขา เดินออกเดินเข้านะครับทุกคน มีน้องสามีโอ้โห ว้าครับ เนี่ยมีกฎหมายแล้วนะห้ามย้อนสอนนะเนี่ย
หมวยขับรถมาฝั่งนี้บ่
เนี่ยไม่ให้เข้ารถไม่ให้ขับรถเข้าไปทางเนี้ย
อ๋อมือไปตามลูกศรเลยเนาะ
ย้อนสอนต้องออกมาทางนั้น แมน ดิ มีสนามกีฬาทุกคน อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เนี่ยเห็นปะ เฮ็ดให้คลองระบายน้ำบ่เอิกเฮ็ดให้น้ำมันลงอยู่นี่ หมอยมันเป็นน้องใช่ปะ
อืม
การจัดการระเบียบมันนี่ มันจะได้สะอาดสะอ้านไง นี่ครับทุกคนอ๋อพี่น้อง
น่าจะมีปลาในบ่อเนาะ
มีแน่นอน
เพิ่นมีเครื่องกระหายน้ำอยู่เนาะ
โอ้ พี่น้องไงบ่
ป๊าอาคารนี่พี่น้องเอ้ย
กวางไงกวางไงกวางไง
ป๊าจักสิว่าจักชั้นเนาะ
นี่พี่เขาออกวิ่งออกกำลังกายทุกคนครับเนี่ย คือง่ายนะพี่น้องโมโหว่า มันมีหลายขนาดเลยอันนี้เข้ามายังแบบ ยังธรรมดาเลยนี่บอกเออยังธรรมดายังมีหลายขนาดเข้าไปได้หลายขนาด
วิ่งบ่บ่นุ
นี่นะครับ ฮะ
<laughs> วิ่งบ่
แต่ชีวิ่งว่าเออจะปวดขาดิ
วิ่งวิ่ง
ว้าพี่น้องเห็นปะ
วิ่งจักหน่อยนะ
เนี่ยอาคารเรียนหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาล เนี่ยเห็นไหมออกกำลังกายด้วย โอ้เป็นอินนะเนาะเป็นซีมิง
เส้นวิ่งเนาะ
แบบเนี้ย ต้องใส่รองเท้า รองเท้าผ้าใบถึงจะวิ่งได้ พาทุกคนมาฟังนะทุกคน เนาะอลังการนะครับ
คนแบบผู้ใหญ่เพิ่นก็มาวิ่งไล่คือกันเนาะ
ทุกคนทุกวัยออกกำลังกาย
แบบรุ่นใหญ่
นี่ครับเขาสามารถเข้าไปได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเข้าไปแบบ ก็คือบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เข้าหรือบ่นะทุกคนเนาะว่าเขากับส้มแต่ร้านนอกนะครับ ไปคลิปกัน เมื่อขายโศกขายเสาแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะพาเพิ่นมาหาเบิ่งแนวเปิดหูเปิดตาพี่น้องมื้อนี้มา มหาวิทยาลัยม.รังสิต
บ่รังสิต
ว้าทุกคนใหญ่อีดีบ่เอิกเป็นจังได
ตื่นเต้นเนาะที่ได้มาเห็นเบิ่งเสาอันนี้เลยนี่พี่น้อง แข็งแรงดีนะบ่นุ
ไป ว้าพี่น้องอาคารเรียนทุกคนโอ้ม.รังสิตม.รังสิตทุกคน
เพิ่นออกแบบคักอีหลีเนาะเฮ็ดแบบทางด่วนเลยเนาะเฮ็ดแบบ
แม่น อันนี้เป็นสนามกีฬาเดินนะนี่ก็จะแล่นวิ่งกันนะนี่ อ้าวพี่น้องใหญ่ดี นี่ครับพาเอาก็เปิดหูเปิดตาพี่น้องคุณพังนี่
เสาไฟเพิ่นนะบ่เนาะเบิ่งแต่ละเสาไฟ
เพราะว่าเมื่อกี้เฮาเฮาไปฟังนั้นเนาะ แล้วก็มาฟังข้างหลังดังพี่น้องมันมันใหญ่แห้งนะโมโหว่าสิเดินไปทางใด นี่ครับทุกคน ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว้างกว้างใหญ่ไปเบิร์กออกไปทางนี้
ให้ดูสภาพนี่อยู่นี่ ปิดก่อน
นี่พี่น้องเนาะตอนนี้มาอาคารนันทนกร เมืองที่นี่ ศูนย์ต่างๆว่า สำนักงานสำนักงาน
อาคาร อาการ
มีหลายมีหลายจุดนะครับพี่น้อง
ฝ่ายกิจการนักศึกษา
โอ้ เมืองต้นไม้เพิ่นเนาะ
ดอกเข็มบ่
เดี๋ยวเขาจะกระตัดเลย
มันเป็นระเบียบเลยบ่ว่า
ก็ตัด แม่นั้นเป็นระเบียบ
เคยเห็น
ที่อาคาร อาคารน่าจะเป็น ผู้อำนวยการหรือเปล่านะครับ เอ้า เอ้ามีกระตุงเงินตัวทองด้วยทุกคน ป้าบอกเอิก ยังไงนะ
แม่นเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาย นี่ก็มีวะนี่พี่น้อง
เหลือมจ้ะ
โอ้เป็นตาย้านมีอีกนะเนาะสัตว์ที่แบบว่ามีพิษนะนะ ว้าทุกคนขนหัวลุกเลย อู้ไปแล้วไปแล้วนี่ไง
งามฟังอะ
ว้า
ตัวเงินตัวทอง
ออกมาเลย ถ่ายไปถ่ายไกลนะมานี่มานี่ โอเคครับทุกคนครับผมเนาะก็นะครับพามาดูหลายๆจุดนะครับพี่น้อง เนี่ยผมออกมาด้านล่างนะครับ นี่คือทางออกนะครับเนาะ นี่ครับวิทยาลัยม.รังสิตพี่น้อง แบบยังมีหลายจุดที่ผมไม่ได้ไปนะครับผมเนาะก็ขออภัยด้วยครับก็จะขอลาโต เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอจากลากันไปก่อนเด้อครับผมสวัสดีครับ